เปลือกส้มเปลือกมะนาว อันนี้ก็เป็นปุ๋ยกระสอบที่เราทำขึ้นนะครับ เป็นขี้วัวนะครับ เราก็จะมาผสม นะครับก็ประมาณ
ครับสวัสดีครับวันนี้เกษตรวิถีชาวบ้านนะครับจะมาแนะนำการทำปุ๋ยหมักจากเปลือกส้มเปลือกมะนาวนะครับอันนี้ก็เป็นเปลือกส้มเปลือกมะนาวที่เราได้ทำน้ำหมักไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นส่วนที่เหลือนะครับเราจะมาทำประโยชน์ของเขานะครับนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราได้ทำน้ำหมักไว้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เหลือครับเดี๋ยวขอสวมถุงมือสักนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขยำนะครับขยำสวมถุงมือสักนิดหนึ่งนะเพื่อความสะอาดนะครับ สะอาดของมือเรานะครับไม่ใช่อะไรสะอาดของอะไรนะครับ นะครับจากนั้นเราก็จะผสมด้วยขี้วัวนะครับซึ่งเราซื้อมาก็เอาขี้วัวใส่ลงไปนะครับ พอกันประมาณ1 ต่อ 1นะครับขี้วัวกับเศษเปลือกส้มเปลือกมะนาวที่เราทำน้ำหมักการทำน้ำหมักนะครับก็สามารถดูได้จากคลิปทางด้านบนนะครับเราได้ทำน้ำหมักไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราจะมาขยำนะครับขยำให้เขาเข้ากันระหว่างเปลือกส้มเปลือกมะนาวที่เหลือนะครับเหลือจากการทำน้ำหมักนะครับผสมกับขี้วัวขยำให้มัน คลุกเคล้ากันให้ทั่วกันครับอันนี้ก็เป็น เปลือกส้มนะครับเปลือกส้มเปลือกมะนาวที่เราใช้ประโยชน์ไปแล้วนะครับ ถ้าเราทิ้งก็จะกลายเป็นขยะมูลฝอยนะครับเราเลยนำมาใช้ประโยชน์ต่อไปเพื่อให้ เป็นธาตุสารอาหารให้แก่พืชผักผลไม้ที่เราทำการปลูกนะครับ ก็คลุกเคล้ากันให้ทั่วนะครับคลุกเคล้ากันให้ทั่ว นะครับ คลุกเคล้ากันนะครับเพื่อเป็นการให้เขาย่อยสลายได้ไวนะครับ สูตรนี้ก็จะใช้เวลาหมักประมาณ1 เดือนนะครับคลุกเคล้าให้ทั่ว นะครับ ก็เป็นการนะครับเดี๋ยวเราจะนำส่วนที่คลุกเคล้านี้นะครับไปใส่ลงในถุงปุ๋ย นะครับเราก็เตรียมถุงปุ๋ยไว้นะครับนี่ก็เป็นถุงปุ๋ยที่เราซื้อ ขี้ไก่มานะครับเราก็มาใช้ประโยชน์เหมือนกันครับนะ จากนั้นเราก็จะเทนะครับ เทใส่ ถุงปุ๋ยนี้ไว้ นะครับเพื่อให้เขาทำปฏิกิริยาย่อยสลาย ได้ นะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากนั้นเราก็จะมัดปากถุงแบบนี้ไว้นะครับเสร็จแล้วเราจะเอาไปไว้ในที่ร่ม นะครับเป็นเวลา1 เดือนนะครับเราก็จะนำ ปุ๋ยหมักนี้เอามาใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับเดี๋ยวชมกันใหม่ครับอีก1 เดือนข้างหน้าสวัสดีครับวันนี้เราจะมาดู นะครับ ปุ๋ย เปลือกมะนาวเปลือกส้มที่เราได้หมักไว้นะครับเป็นเวลา1 สัปดาห์นะครับ เรามาดูสภาพที่ว่าเป็นไงบ้างนะครับ
ครับนี่คือสภาพของปุ๋ยกระสอบครับแล้วก็เอา เศษเปลือกส้มเปลือกมะนาวไว้นะครับ ที่เราใช้ในการทำน้ำหมักที่ดูได้คลิปด้านบนครับ นี่ครับ นะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มยุ่ยแล้วนะครับนี่ครับเริ่มยุ่ยแล้วนะครับเริ่มยุ่ยแล้วนะครับ เปลือกส้มเปลือกมะนาวที่เราทำการหมักไว้ครับหมักไว้กับขี้วัวนะครับ นะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มยุ่ยแล้วครับนี่ครับ ก็พร้อมที่จะใช้งานนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไว้อีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมน้ำเชื้อนะครับ อันนี้ก็เป็น เราก็จะมาเติมนะครับ ลดน้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำหมักกล้วยนะครับ ที่เราทำไว้ท่านสามารถไปดูได้คลิปด้านบนนะครับ แล้วก็ใช้ปริมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำครึ่งถังนะครับ นะครับ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ นะครับ นะครับ จากนั้นเราก็คนให้ทั่วนะครับคนให้ทั่ว นะครับ นะครับ จากนั้นเราก็มาเติมนะครับ ลดน้ำเติมลงไปใน ถุปุ๋ย ที่เราได้ทำการหมักไว้นะครับ นะครับ ทั่วๆนะครับ นะครับ คลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ ตอนนี้สังเกตว่าดินที่เราหมักไว้นะครับมาเปิดดูชัดๆนะครับเห็นไหมครับ นะครับนี่ครับ ที่หมักไว้เริ่มมีปริยาเริ่มเน่าเปื่อยนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นมะนาวที่เปลือกส้มเปลือกมะนาวที่เราทำ น้ำหมักเปลือกส้มเปลือกมะนาวไปใช้ประโยชน์นะครับ อันนี้ส่วนที่เหลือนะครับ เราไม่ทิ้งครับ เรามาใช้ประโยชน์หมดนะครับ ดีกว่าทิ้งให้เป็นของปฏิกูลนะครับนะครับ อันนี้ก็ อีก1 สัปดาห์ก็ได้ครับ จากนั้นเราก็ปิดมัดกระสอบไว้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า ก็จะใช้ได้แล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้โซปุ๋ย หมักจุลินทรีย์ครับ เปลือกส้มเปลือกมะนาวที่เราหมักไว้ก็ครบ1 เดือน เดี๋ยววันนี้เราจะนำเอามาใช้ครับ เราก็เทดูครับว่าเป็นไงบ้างครับให้ท่านดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะนำมาใช้ในการปลูก โป๊ยเซียนนะครับ นะครับ อันนี้ก็มีทั้งเปลือกส้มเปลือกมะนาวครับที่เราได้ทำน้ำหมักไปนะครับที่ได้ทำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือสภาพของเขานะครับนะครับ สภาพเขา ค่อนข้างที่จะยุ่ยแล้วนะครับ เราก็ขยี้สักนิดหนึ่งเพื่อนำไปใช้นะครับในการเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยในการ ปลูกโป๊ยเซียนนะครับเดี๋ยวเราจะปลูกโป๊ยเซียนเราก็ใช้ปุ๋ยนี้นะครับปุ๋ย นะครับ เรานำของเหลือใช้นะครับที่เราทิ้งเป็นขยะครับเอามาให้เป็นประโยชน์ นะครับ อันนี้คือสังเกตว่า เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ที่ พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับนี่ครับนะครับ ดูชัดเลยครับนะครับ อาจจะมีก้อนบ้างนะครับสังเกตว่า มะนาวนะครับ มะนาวเปลือกส้มเปลือกมะนาวที่เราได้ หมักไว้ก็ ย่อยสลายไปหมดแล้วครับนะครับนะครับ ไม่เหลือซากแล้วครับนะครับ นะครับหมดเลยครับย่อยสลายนะครับ นะครับนี่เปลือกมะนาวนะครับนี่เปลือกส้มนะครับนะครับ ย่อยสลายหมดแล้วนะครับ นะครับ นะครับ นะครับนะครับ เขากลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีเลยนะครับ นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่1 เดือนนะครับในการหมักนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อยอดนะครับในการทำปุ๋ยต่อไปนะครับ ก็ถ้า ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง เกษตรวิถีชาวบ้านนะครับ ปุ๋ย จุลินทรีย์หมักนะครับซึ่งเราใช้ ขี้วัวนะครับเปลือกส้มเปลือกมะนาวที่เรานำไปทำน้ำหมักไปใช้ประโยชน์นะครับท่านก็สามารถดูได้การทำน้ำหมักน้ำส้มเปลือกส้มเปลือกมะนาวอันนี้ก็เป็นปุ๋ยกระสอบที่เราทำขึ้นนะครับ เป็นขี้วัวนะครับเราก็จะมาผสม นะครับก็ประมาณ ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งนะครับ ไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ